สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่พิมพ์จากโครงการ HalfBook โครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยพี่แม็กซ์และเหล่าจิตอาสา ผู้ที่มีความต้องการอยากจะให้น้องๆมีนิสัยรักการอ่าน ผ่านการฟังนิทานและการทำกิจกรรมสนุกๆนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะพี่พิมพ์ก็จะมาเล่านิทานและทำกิจกรรมสนุกๆจากนิทานที่มีชื่อเรื่องว่าสวนของเมย์เรื่องและภาพโดยแอนนาวอลเกอร์แปลโดยอริยาไพฑูรย์สำนักพิมพ์อมรินทร์คิดส์ แต่นอกจากที่น้องๆจะได้ฟังนิทานและทำกิจกรรมสนุกๆแล้วนะคะ น้องๆก็ยังจะได้ทักษะกระบวนการการจัดการตัวเองขั้นสูงหรือว่า EF จากการฟังนิทานและการทำกิจกรรมอีกด้วยนะ พี่พิมพ์เชื่อว่าน้องๆคงพร้อมที่จะฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังนิทานเรื่องสวนของเมย์กันเลยดีกว่าค่ะ เมย์อาศัยอยู่ในบ้านสวน ที่นั่นมีต้นไม้มากมาย แต่แล้ววันหนึ่ง เมย์และครอบครัวจำเป็นจะต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง เมย์อยากเอาสวนของเธอไปด้วย แต่แม่ก็บอกกับเมย์ว่าเราสามารถสร้างสวนของเราได้ แทนที่จะอยู่ในสวนที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้มากมาย กลับต้องเจอกับรูปปั้นท่าทางประหลาด แถมในบ้านก็ยังเต็มไปด้วยกล่องมากมายอีกด้วย เมย์คิดถึงตอนได้เล่นกับเพื่อนๆในสวนของเธอ เมย์ฝันถึงการได้วิ่งเล่นไล่จับผีเสื้อในทุ่งหญ้า เธอจึงเริ่มวาดผีเสื้อและต้นไม้บนพื้น แต่สุดท้ายแล้ว ฝนก็ล้างสีบนพื้นไปหมด ดังนั้นเมย์จึงขึ้นมาจัดปิกนิกในห้อง โดยวาดต้นไม้ลงบนกล่องในห้องของเธอ แต่ไม่ทันไร ต้นแอปเปิลและดอกเดซี่ก็พังลงมา เมย์เริ่มเบื่อกล่องในห้อง ดังนั้นเมย์จึงมองออกไปนอกหน้าต่าง ในเมืองนี้เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่ทันใดนั้นเอง เมย์ก็สังเกตเห็นต้นไม้และชิงช้าอยู่ไกลๆ เมื่อคุณแม่จะออกไปข้างนอก เมย์จึงรีบวิ่งแล้วก็เดินตามคุณแม่ลงบันไดลงไป เมย์เดินผ่านทางไปเรื่อยๆ ในที่สุดเมย์ก็หยุดชะงักลง ก่อนที่จะเริ่มวางกรวดเป็นรูปดอกเดซี่ ทันใดนั้นเอง เมย์ก็สังเกตเห็น เจ้านกของต้นแอปเปิล แสดงว่าแถวนี้จะต้องมีต้นแอปเปิลอยู่แน่เลย เมย์จึงรีบวิ่งตามเจ้านกแห่งต้นแอปเปิลนั้นไป ในที่สุดเมย์ก็วิ่งไปจนสุดทาง ภาพตรงหน้าเป็นภาพของเรือนกระจกที่เต็มไปด้วยต้นไม้มากมาย ทำให้เมย์รู้สึกดีใจมากๆ เมย์มองตามเจ้านกเข้าไป แต่ก็พบว่าเรือนกระจกนี้ถูกปิดอยู่ มีเพียงเจ้านกเท่านั้นที่สามารถเข้าออกได้ เมย์นั่งรออยู่นาน เจ้านกก็ไม่ออกมาเสียที แต่ทันใดนั้นเอง เมย์ก็สังเกตเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆ ที่โผล่งอกออกมา เมย์จึงตัดสินใจเก็บส่วนต้นไม้ที่งอกออกมานั้นกลับไปที่บ้าน และเมื่อกลับไปถึงบ้าน เมย์ก็นำขวดใบเล็กๆใบหนึ่ง ที่มีขนาดพอเหมาะ ใส่ดินลงไป ก่อนที่จะเริ่มปลูกต้นไม้ จาก1ต้นเป็น2ต้น จาก2ต้นเป็น3ต้น และในที่สุดเมย์ก็สามารถสร้างสวนของตัวเองได้สำเร็จ ก็จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องสวนของเมย์ มีน้องๆคนไหนชอบปลูกต้นไม้ไหมคะ หรือว่ามีน้องๆคนไหนที่บ้านปลูกต้นไม้เยอะๆหรือเปล่า บ้านพี่พิมพ์ก็ปลูกต้นไม้เยอะๆเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะน้องๆ พี่พิมพ์เชื่อว่าน้องๆคงฟังนิทานกันอย่างหนำใจแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกิจกรรมแสนสนุกกันเลยดีกว่า พี่พิมพ์ขออนุญาตยกเวทีให้กับพี่อายเลยค่ะ ไปพบกับพี่อายเลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่อาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่น้องๆ ได้ฟังนิทานสนุกๆจบไปแล้วเนี่ย วันนี้นะคะพี่อายก็จะมาสอนน้องๆทำสวนดอกไม้จิ๋วค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมี ขวดน้ำ กรรไกร คัตเตอร์ กาว กระดาษการ์ด ไม้บรรทัด ดินสอ แล้วก็สีไม้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดขวดน้ำค่ะ โดยกะขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ของพี่ไอนะคะ พี่ไอก็คิดว่าพี่ไอจะตัดประมาณตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆอาจจะต้องขอให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เพราะว่าเราต้องระวังคมของทั้งคัตเตอร์แล้วก็ขวดน้ำเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ พี่ไอก็ได้ตัดขวดน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาขวดน้ำที่เราตัดแล้วนะคะ มาวัดกับกระดาษแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาดินสอนะคะ มาวาดเส้นตามขวดน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะตัดกระดาษออกมาตามรูปที่เราวาดไว้เลยนะคะ โดยที่เวลาที่เราตัดอะค่ะ เราจะต้องเว้นระยะไว้นิดนึงนะคะเผื่อติดกาวค่ะ พอเราตีเส้นเสร็จแล้วเราก็ตัดออกมาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาขวดน้ำที่เราตัดไว้อะค่ะมาวัดความสูงกับกระดาษอีกครั้งนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราจะต้องวาดรูปประมาณไหนนะคะ เราก็ใช้ดินสอเนี่ยตีเส้นทำสัญลักษณ์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ลงมือวาดรูปกันไปตรงพื้นที่ที่เราตีเส้นไว้ได้เลยนะคะ จะวาดรูปต้นไม้ดอกไม้ ตามที่น้องๆชอบได้เลยนะคะ หรือว่าน้องๆมีสัตว์ที่ชอบจะใส่ลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ พี่ไอก็จะขอวาดเป็นผีเสื้อไปแล้วกันค่ะ ก็จะขอวาดเป็นน้องแมวตัวเล็ก ไปเป็นเพื่อนกับผีเสื้อด้วยนะคะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายสีกันเลยค่ะ พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดดอกไม้แล้วก็สัตว์ที่เราวาดไว้ออกมาค่ะ น้องๆ อย่าลืมระบายสีตัวฐานของเราด้วยนะคะ พี่ไอเนี่ยก็ระบายสีเขียวไว้ค่ะ แล้วก็เติมดีเทลเป็นหญ้าเล็กๆๆๆไว้ในฐานนะคะ เพราะว่าพี่ไออยากให้ตัวฐานของพี่ไอเนี่ยเป็นเหมือนกับสนามหญ้าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาฐานติดกาวที่เราทำไว้นะคะ มาวัดกับฐานวงกลมค่ะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็อย่าลืมเผื่อพื้นที่ไว้ให้เราติดกาวด้วยนะคะ พอเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เกินออกมาออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันค่ะ เริ่มจากประกอบฐานติดกาวก่อนนะคะ เราก็จะเอากาวนะคะมาทาไว้ที่มุมทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราก็ติดทั้งสองข้างเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จัดการทำให้ฐานติดกาวอันนี้นะคะ ติดกับฐานวงกลมของเราอันนี้ค่ะ โดยเราจะใช้กาวนะคะ ติดแบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้กาวทาลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กะระยะดีๆค่ะ ก็ติดลงไปเลย เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตกแต่งสวนกันค่ะ โดยที่เรานำตัวดอกไม้แล้วก็สัตว์ที่เราทำไว้นะคะ มาแปะลงไปตรงฐานติดกาวตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เรามาติดกาวกันเลยค่ะ หรือว่าถ้าน้องๆเนี่ยติดดอกไม้ลงไปแล้วนะคะ แล้วน้องๆรู้สึกว่ามันยังไม่สวย อยากได้ดอกไม้เยอะกว่านี้นะคะ น้องๆก็สามารถวาดเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาติดเพิ่มได้ค่ะ เราก็จัดสวนเสร็จแล้วนะคะ พี่ไอจัดสวนเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ พอเราทำสวนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาขวดที่เราตัดไว้นะคะ มาทากาวลงไปรอบๆตรงนี้ เหมือนตอนที่เราทาฐานติดกาวเลยค่ะ พอเราทากาวเเสร็จแล้วเราก็จัดการครอบลงไปเลยค่ะ นี่ ก็เสร็จแล้วนะคะสวนดอกไม้จิ๋วของเราไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ น้องๆก็สามารถทำเองได้ และอย่าลืมส่งผลงานมาอวดพี่ๆกันเยอะๆนะคะ พี่ๆรอดูผลงานของน้องๆอยู่ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ